Show K Street ของเราในวันนี้นะคะ แพรก็จะขอกลับไปที่เรื่องอาหารการกินกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแหมพอมีอะไรเด็ดๆนะคะ แพรก็จะต้องรีบนำมาฝากเพื่อนๆกันก่อนเลย โดยเฉพาะเรื่องการรับประทานอาหารเกาหลีนั่นเอง ซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ต้องใช้รสนิยมส่วนตัวล้วนๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราจะไปดูกันว่าร้านอาหารเกาหลีที่เรากำลังจะไปทานนะคะ ดีหรือไม่ค่ะ วิธีดูก็ง่ายมากเลยล่ะค่ะ ชาวเกาหลีนะคะ เขาจะดูว่าร้านที่จะไปทานนั้นอร่อยหรือไม่อร่อยดีหรือไม่ดีนะคะ ดูจากอาหารประจำชาติอันดับหนึ่งอย่างกิมจินั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเข้าไปในร้านอาหารเกาหลีทุกรูปแบบแล้วนะคะ กิมจิเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเคียงที่สำคัญที่สุดที่เขาจะเอามาให้เราชิมเลยล่ะค่ะ เมื่อกิมจิมาถึงแล้วนะคะ ไม่ยากเลยเราก็ตักเข้าปากชิมกันก่อน ถ้าเกิดว่าร้านนั้นกิมจิอร่อยเนี่ยก็แปลว่าร้านอาหารนั้นดีค่ะ แต่สำหรับใครที่สงสัยว่ากิมจิอร่อยเนี่ยต้องมีรสชาติยังไง แพรก็มีนำมาฝากเช่นกันค่ะสำหรับรสชาติของกิมจิที่คนเกาหลีบอกว่าอร่อยนะคะ อย่างแรกเลยจะต้องเป็นรสชาติเค็มอมเปรี้ยวค่ะ ซึ่งทั้งสองรสนะคะ จะต้องสมดุลกันไม่มากหรือว่าน้อยเกินไป แล้วก็ตามมาด้วยความเผ็ดร้อนแบบนิดๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไปชิมกิมจิแล้วเป็นรสชาติแบบที่แพรบอก บวกกับความถูกปากของแต่ละคนแล้วประทับใจนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยกิมจิจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ แพรว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ เวลาที่เพื่อนๆไปร้านอาหารเกาหลี โดยเฉพาะที่ประเทศเกาหลีเนี่ยชิมกิมจิเป็นอันดับแรกค่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่าอาหารที่ตามมาเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนค่ะ